สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเนาะค่ะ รู้สึกว่าสิหายไปโดนนานทีเดียว แต่ว่า เอ่อ ซึ่งกลับไปทำบุญมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าเดี๋ยวจะขออนุญาตชี้แจงแจงภายหลังนะคะ กับยอดแล้วก็ยอดค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ภาพกิจกรรมก็ยังไม่ได้อัพเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะชี้แจงทีหลัง แต่นี่สิมาขอ ขอเอ่อเว้าเรื่องคลิป จริง ๆ ดูไว้ตั้งแต่วันที่เขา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 เผยแพร่แล้วแหละ ของอะไรนะคะ เทปนี้มีอยู่จริงหลิงออมนะคะ กับภารกิจตามหาน้องแขมนะคะ ถ้าโลกนี้ไม่มี จี พี เอส อี พี ที่ เจ็ดสิบเก้า ของคุณเผือกเนาะค่ะ Good Day Official นะคะเอ่อกะ ซึ่ง ในเทปในเทปนี้ก็เอ่อเป็นการตามล่าอ่าบ่แม่นตามล่า เป็นการเฮ็ดภารกิจคือตามหาน้องแขมก็คือช่อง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 สามเก่าเนาะค่ะ ซึ่งพี่เผือกนี่ก็สิคุณเผือกนี่ได้รับเป็นเอ่อผู้ดำเนินรายการก็คือแบบให้มีภารกิจในการตามตามล่าหาน้องแขมนะคะฮะนี่เรื่องทั้งหมดทั้งมวลที่ที่จริงได้เบิ่งเป็นหยังแต่ว่าเป็นหยังจึงต้องเฮ็ดคลิปย้อนเนาะค่ะเป็นหยังต้องเฮ็ดคลิปย้อน ซึ่งแพนทีนก็เฮ็ดแม่นบ่แพนทีนก็ไปแล้ว แล้วก็อะไรอีก เอ่อของของของอะไรอีกนะอืมมันมันมีคลิปอะไรอะ มิ้นมิ้นมิ้นกับสัมภาษณ์เนาะแล้วก็มีของอะไรอีกนะคะ มีมิ้นสัมภาษณ์มีแพนทีนเอ่อตุจีนตุจีนตุจีนก็ไม่ได้ทำเนาะซึ่งก็กะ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 บ่ได้เฮ็ดแต่ว่าขอขออนุญาตเฮ็ดเฮ็ดคลิปนี้แล้วกัน เพราะว่ามันมันมันน่าจะต่างจากที่คลิปอื่น ๆ ที่เขาพูดถึงที่เขาได้ทำกันนะนะ แต่ว่ามาที่นี่ เอ่อ สิ่งที่สรุปจากการเบิงเบิงเบิงคลิปทั้งหมดนี่ มันจะใช้เวลาทั้งหมด เอ่อสามสิบสองรู้สึกว่าจะสามสิบสองนาทีสิบสี่วินาทีนะคะอ่าของ Good Day Official ด้วยค่ะ ของ Good Day Official เผยแพร่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกสิบแปด นะคะ สิบแปด ซึ่งซีแยกออกเป็นสองส่วนนะ มาดูเรื่องของการขับรถพฤติกรรมของคนพี่ก่อน พฤติกรรมของคนพี่ก่อน ถ้าสมมุติว่าเฮาไปงานอีเวนต์หรือเฮาไปงานอิหยังสิเฮาสิเห็น เอ่อ ซึ่งหลาย ๆ คนก็สิบอกว่า เอ่อ น้อง ๆ เนี่ย น่าจะเป็นการแสดง น่าจะมีบท น่าจะมีอะไร แต่ว่า ซึ่งเราก็เราก็พยายามเออหรืออาจจะเป็นไปได้ไปตามบทแต่คราวนี้พอมาดูเรื่องของพฤติกรรมลึกๆการแสดงออกพฤติกรรมการแสดงอาการขับรถนี่แหละอ่ะง่ายๆเลยยกตัวอย่างของคนพี่ไล่ดูก่อนนะอย่างเช่นพฤติกรรมเกาคาง เกาข้างเอ๊ะทำไมแบบ เราคือมักเราคือมักว่าเฮ็ดคลิปอยู่แบบสังเกตเรื่องข้างเรื่องนั่นเรื่องนี้แทบมันมันมันเป็นมันเป็นพฤติกรรมที่บอกบอกถึง ความเอ่อนึกคิดความรู้สึกความมั่นใจความอะไรหลายๆอย่างที่อยู่ข้างในค่ะ อันนี้คือพฤติกรรมเกาข้างเดี๋ยวจะมาบอกว่าท่านทำไมถึงมีพฤติกรรมนี้สองการขับรถมือเดียว ซึ่งน้อยอะ น้อยมากเลยที่ผู้หญิงจะขับคนคนพี่นะคะ แอล แอล เค นะคะอันนี้ สองพฤติกรรมการขับรถมือเดียว สามการหมุนพวงมาลัยหรือการบี้พวงมาลัยโดยใช้ท้องมือ โดยใช้ท้องมือซึ่งส่วนน้อยมาก ที่ผู้หญิงสิเฮ็ด แล้วทำไมถึงต้องแสดงออกอย่างนี้ซึ่งจริงๆเวลาขับอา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 จจะมีแบบส่วนส่วนตัวบ้างถ้าเวลาอยู่อยู่อยู่คนเดียวหรือว่าแบบ แต่ส่วนน้อยถ้าสมมติว่าส่วนรวมจริงๆก็จะไม่ทำยกเว้นว่าพฤติกรรมกับ เวลาที่เราแบบ ขับกับคนที่สนิทหรือใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สี่ เวลาที่ขับรถการพูดการทำมือลักษณะ จะเอียงไปหาผู้โดยสาร ซึ่งถ้าสมมติว่า พฤติกรรมแบบเนี้ยถ้าไม่สนิทหรือถ้าไม่ไว้วางใจถ้าเกิดความไม่ปลอดภัยจะไม่เอียงไปอย่างนั้นก็คือขับแบบ อยู่ไผอยู่จะบุญเจ้าเคยขับเอาอย่างเงี้ยเคยจินตนาการการขับรถนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปรียบเทียบ ห้าการพักแขนเนี่ย แขนเนี่ยเขาบอก ขับรถอยู่สมมติพวงมาลัยมือนี้แขนนี่จะจะไปฝั่งทางนู้นการพักการว่างแขน การ ยื่นมือไปเกาะไปกุมไปจับกับ ผู้โดยสารซึ่งก็คือน้องออมใช่ไหมคะ ซึ่งก็จะคือคุณน้อง อย่างเงี้ยนี่คือพฤติกรรมคนพี่นะ หนึ่งเดี๋ยว ลิสต์ให้ดูก่อนหนึ่งคุณไปไล่ดูเลยในคลิปคลิปนี่แหละ Good Good Day Official นี่แหละ อ่าสามสิบสองสิบสี่วิสามสิบสองอ่าสามสิบสองนาทีสิบสี่วิ อ่าพฤติกรรมเกาคางซึ่งคนพี่จะทำขับรถมือเดียว การหมุนการขับรถหมุนพวงมาลัยโดยใช้ท้องมือนะคะการพูดหรือการ สนทนาเจ้ยแจ้วก็จะแบบถึงอีกฝั่ง หนึ่งก็คือแบบฝั่งคนน้องก็แบบมือไม้อะไรอย่างเงี้ยจะไปฝั่งโน้นหมดเลยนะคะ แล้วก็การพักแขนเนี่ยเนี่ยแขนแขนเท่านึงมันก็แบบขับรถไปพักแขนไปซึ่งอารมณ์แบบชิวชิวมากนั่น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 เห็นไหมนะเอออีกอีกอีกแล้วอีกแล้ว อืม อ่า อืม อันนี้ก็จะนั่นนะคะ มาดูพฤติกรรมน้องออม การทำมือ การพูดคุย การเอียง การเข้าไปสัมผัสกับคนขับ อืม อืม ไป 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 ไปกับคนขับ เอ่อ ไปใกล้ๆ driver แล้วก็ อืม การเอียงตัว ลักษณะการเอียงตัว การเข้าไปยุ่งเนาะ การทำไมทำมือการเอียงตัวเนาะที่เขาบอก อ่า การแตะ การที่พัก พัก พักแขนคือกันน่ะ พักแขน อันนี้ อันนี้ก็จะมีพฤติกรรมเหมือนกัน แล้วก็ อ่า การนั่งที่มีความเป็นกันเองนะ เป็น เป็นกันเอง มันก็แบบ อาจจะไม่ได้คิด อ่ะ อันนี้ อันนี้ก็ ก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นได้ อาจจะแบบ อ่า น้องอาจจะติดสบาย แล้วก็แบบ อาจจะนั่นได้ แล้วก็ อ๋อ อันนี้คือลักษณะของ ของ ของน้องออม การเทค การดูแลคน คน คนขับ driver ด้วย แล้วก็ การแสดงออกถึงคำพูด มันจะมีพล็อตหนึ่งประมาณช่วงนาทีที่สิบห้า ยี่สิบสองวิได้มั้ย ที่คนพี่เรียกคนน้อง แอล แอล เค เรียก อ่า น้อง ออม ว่าตัวเอง แล้วก็การประดิษฐ์คำนะคะ การประดิษฐ์คำที่ใช้เฉพาะตัว ซึ่ง ซึ่งการประดิษฐ์คำเฉพาะตัว ก้อยจะหมายเหตุเลยว่า การประดิษฐ์คำเฉพาะตัว มันเป็นรหัสลับภาษา ที่คู่ที่เขามีความสนิทสนมกัน เขาจะใช้ในการสื่อสาร หรือการประดิษฐ์คำใหม่ๆ ซึ่งเอามาใช้ในภาษาหรือชีวิตประจำวันนะ อย่าลืม ถ้าเราไปดูงานอีเวนต์เนี่ย ทุกคนจะบอกว่า เขามีบท เขามีบท เขาต้องทำตามบท เขาต้องพูดตามบท เขาอะไรอย่างเงี้ย ต้องแบบเวลาสัมภาษณ์ปุ๊บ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  เอาอย่างเงี้ย ค่อยก็ไม่อยากจะทำคลิปแบบนั้น เพราะว่ามัน มันมีคนบอกว่า เอ่อ มันมีบทบอก ก็ ก็อาจจะจริง เพราะว่าน้อง น้องเป็นนักแสดง น้องต้องทำตามบท น้องต้องเล่นตามบทใช่ไหม แต่ว่าพฤติกรรม โอเค เอ่อ ขับรถครั้งเนี้ยคงไม่ได้บอกบทนะคะว่าแบบต้องเอามือต้องเอาอะไรไปวางอยู่ตรงไหนหรือว่าอะไรเงี้ย อ่ะ สรุป ทำไม แอล แอล เค ถึงมีพฤติกรรมห้าอย่างพฤติกรรมอันแรกพฤติกรรมเกาคาง ถ้าใครที่มีแฟน อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งไปพาดพิงว่าค่อยบอกมองน้องว่าเป็นอย่างไรนะให้เอาไปเทียบให้เอาไปเทียบ อย่าคิดว่าค่อยสิคิดว่าแบบเออน้องสองคนนี่ เขาเป็นอะไรกันก็ตามแต่แต่ว่าค่อยค่อยวิเคราะห์ลักษณะค่อยวิเคราะห์ลักษณะไม่ไม่แน่หรอกเขาอาจจะมีบล็อกที่แบบให้เขาบอกให้เขาทำอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันจะใกล้เคียงกับพฤติกรรมของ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 คนลักษณะที่เป็นคู่คู่สนิทเขาเรียกว่าคู่คู่รักเอังสิ คู่รัก เอางี้ผู้บ่าวกับผู้สาวไปขับรถเป็นกัน อ่าถ้าขับรถ ผู้ใดที่มีผู้บ่าวเป็นผู้ชาย อ่ะหรือใครที่เป็นผู้ชาย สิ่งแรกที่เวลาที่คุณขับรถไปกับสาวหรือว่าผู้บ่าวเจ้าขับรถกับเจ้าเนี่ย คุณเห็นว่าอันดับแรกผู้ชายเนี่ยทำ คนที่เป็นผู้นำหรือผู้ขับรถเนี่ยที่ไม่ใช่ผู้หญิงนะ เขาจะมีพฤติกรรมอะไรคะ เกาคาง อืมเกาคางสิคะ เป็นพฤติกรรมที่อะไรคะ บ่งบอกถึงความมั่นใจแน่ใจ เก๋าคิดว่าแบบเอองานนี้แบบ ยังไงก็ต้องแบบโชว์อะไรหรือว่าเอาอยู่เอาให้เห็น อะไรสักอย่างให้เกิดความมั่นใจในในตัวเขาที่จะนำพาไปนะคะอันนี้คือพฤติกรรมเกาคางซึ่ง แอล แอล เค เป็นกันอันนี้พฤติกรรมคน ต่อมาพฤติกรรมขับรถมือเดียว ซึ่ง แน่นอน เฮาสิบ่ค่อยขับ ยกเว้นจัดอยู่ในกลุ่มประเภทของผู้ชาย หรือบุคคลที่มีความเป็น ผู้ชาย ค่อนข้างที่แบบ มีความชิลความมั่นใจความอะไรซึ่งจะต้องแสดงออกให้เห็นกับคนที่อยู่ข้างๆก็ที่อยู่ข้างๆพอเป็นผู้นำอยู่ทางหลังนี่ผู้อยู่ทางข้างให้เกิดความมั่นใจ อันนี้แบบมันชิลมากมันสบายมาก การ อันที่สามพฤติกรรมการบีบพวงมาลัยโดยใช้ท้องมือหมุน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 อย่างเงี้ย ซึ่งพฤติกรรมคนที่ เป็นผู้ส่วนใหญ่จะไม่ทำ น้อยมาก แม้กระทั่งในบทละครต่างๆเอียงก็ตามแต่ แม้กระทั่งละคร เอ่อไม่ใช่หนังระดับอินเตอร์ก็จะไม่มีแบบ น้อยแต่จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพวกขับรถที่เป็นผู้ชายที่มีความเป็นผู้ชายสูงสิใส่ลักษณะนี้ หรือถ้าใครทำอยู่คุณสังเกตว่าคุณขัดใช้ตอนทำกับแฟนจริงหรือไม่ผู้ใดที่มีความเป็นผู้บ่าวนะ หรือถ้าผู้ใดมีผู้บ่าวนะก็ไปสังเกตเบิ่ง คือมันจะเป็นแบบ แบบนี้เลย เขาก็จะทำบ่อย เออ ถ้า ถ้า ถ้าถามว่าข้อยไปฮู้มาจากไส ก็พอสิมีหน่วยเก็บข้อมูล หรือไม่แน่ก็อาจจะแบบเกิด เกิดขึ้นกับตัวเจ้าของก็ได้แบบ ก็ ก็แบบกับ กับสังเกตแบบ เอ๊ะ ทำไมต้องขับรถแบบประมาท แต่เพิ่งมารู้ว่าแบบ อ๋อ มันเป็นพฤติกรรมที่เขาแบบ แสดงออกเพื่อ เพื่อโชว์ เพื่อโชว์ โชว์อะไรอะ โชว์พราว โชว์ความเท่ โชว์ความเก๋าอีหยังหาเบิ่งแบบมันรู้สึกแบบ เขาดูรู้สึกว่าเขามัน มัน มันมั่นใจในตัวเขาเองนะคะ แล้วก็การผายมือเวลาที่เราพูดแบบ เวลาที่พูดแบบ เวลาจอดรถติดไฟแดงก็จะพูดแบบ เออ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าผู้ใดแบบ ไปกับผู้สาว หรือผู้ใดเคยมีผู้บ่าว จะสิเห็นว่าการเว้าของเขา ลักษณะแบบเหมือนมือข้างนึง เวลาที่เข้าไฟแดงเขาจะพวงมาลัยอยู่ข้างนึงแล้วแบบ ลักษณะมือเขาจะเวลาที่เขาจะคุยกับเราอ่ะ เขาจะเป็นอย่างเงี้ย เออ แล้วคุณไปดูสังเกตเทียบดูเคสเนี่ย แม่นบ่ ให้ไปเบิ่งเด้อ ไปเบิ่งเด้อ เลยเวลาที่จะจะหาเรื่องมาใกล้ ใกล้เราใกล้อะไรอย่างเงี้ย เวลาพักแขนพักอย่างงี้สิ เออ มันก็สิมีจังซี่ล่ะ มันสิแบบนิดๆหน่อยๆอ่ะ เออ ขับรถใกล้ๆโต๊ะๆเต๊ะๆอะไรประมาณเนี้ย นั่นก็แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้น่าเกลียดนะ เพราะมีบุคคลที่สามเขาไม่ได้เขาไม่ได้นั่น หรือจะมีสองคนหรือว่าในระยะที่ห่วงจีบกันใหม่ๆ ก็ก็จะคงอาการนี้ไว้ก็ ใกล้ๆ คล้ายๆเลาะๆขั้นกงขั้นเกียร์เลาะๆอะไร มีจังหวะที่เข้าเกียร์ผิดนะ อืม ก็ต้องไปดูนะคะ อ่า แล้ว จริงหรือไม่จริง เดี๋ยวให้คุณไปเช็คดู แล้วมาดูพฤติกรรมของน้องออม ผู้โดยสาร ผู้โดยสาร ถ้าสมมติว่าผู้ใดเคยนั่งรถไปกับผู้บ่าว หรือว่าเคยนั่งรถไปกับผู้สาวให้สังเกต มันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันจะชี้โน่นชี้นี่ไม่รู้ชี้อะไรของมันหรอกพวกผู้หญิงเนี่ย เออ ถามว่าเป็นบ่ เป็น เป็น ถ้าเทื่อขอยกับ ขอยก็เป็น แต่แล้วขอยก็เป็นกับหมู่ด้วยแบบ แต่ว่าอันนี้หมายว่า ซี่นี่ก็ซี่แบบทั้งโวยวายโวกับเสียงดังอะ แต่ว่าอันนี้มัน มันจะพูดแบบมีเสียงเล็กเสียงน้อยมีตัวองค์ตัวเอียงอะไรเงี้ย มีเอียงเข้าไป ยี่สิบห้า สี่สิบห้า ยี่สิบห้า สี่สิบห้า อ่า ยี่สิบห้า สี่สิบห้า แต่ถ้าไม่มีคนเลยในพวกนี้จะซบเลยนะคะ อือฮึ ซบ บ่ บ่ บ่จงเด้อ อ่า อันนี้ อันนี้ให้ ให้ไปดูพฤติกรรมนะคะ ให้ไปดูพฤติกรรม แล้วก็การเกาะแกะ เอามาไปทำโน่นทำนี่ ไกลๆขั้นเกียร์เลาะๆกระปุกน้ำกระปุกในเลาะๆ <laughs> ที่ว่าแขน เอ่อ เขาเรียกว่าพฤติกรรมของคนที่แบบ กำลังก่อเกี่ยว แต่ แต่ แต่เชื่อว่าเทป เทปนี้ เทปนี้ก็น่าจะอยู่ในช่วงเปิดกล้อง เอ่อ อยู่ในช่วงเปิดกล้อง ลักษณะสีหน้าแววตาอะไรค่อนข้างที่จะแบบ เหมือนเรียนรู้กันมาสักระยะแล้วเกิดความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยแบบ เอาง่ายๆถ้าผู้ใดมีแฟน ให้สังเกตเจ้าของ หรือถ้าผู้ใดมีแฟนหรือมาชมคลิปนี้อยู่ก็ให้สังเกตแฟนเนาะค่ะว่าเขาเจ้ามักเฮ็ดพฤติกรรมจังซี่บ่จังซี่ซึ่งมันจะมีอ่ามุม ที่เฮ็ด ที่เฮ็ดที่แสดงออกนะคะ อันนี้ให้ให้ให้ไปดูให้ไปดูแล้วไปเทียบเทียบกัน ลักษณะพฤติกรรมเหมือนกัน อ่าแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นอย่างเด้อเดี๋ยวคำถามสุดท้ายข้อยสิมาถามพวกเจ้านะคะเดี๋ยวจะมาถามพวกท่านทุกคนนะคะ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็ การประดิษฐ์คำ อ่ะไม่มีการประดิษฐ์คำมีมีหลุดคำหนึ่งมีหลุดแบบคนโอเคเรียกแบบตัวเองตัวเองอะไรเงี้ยตัวเองตัวเอง ตัวเองคุณ เป็นภาษาที่ลึกใช้เฉพาะคู่นะคะถ้าคนที่ไม่มีคู่นี่อย่าอย่าเพิ่งเถียงนะ ให้ไปลองมีซะก่อนมันจะขึ้นมาโดยแบบอัตโนมัติเขาจะเรียกแบบ กันเป็นแบบอัตโนมัติเฮานี่สิบ่ฮู้นำเขาดอกแต่ว่าเขาน่ะแต่ว่าบางคนที่คนที่เขาเคยผ่านน่ะก็น่าน่าจะพอจับจับได้ว่าแบบลักษณะคำพูดแบบ ตัวเองคุณ อ้วนอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันมันจะมีคำอะไรของเขาหรอกประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่รู้ แล้วก็จะมีศัพท์เฉพาะตัวที่เอาขึ้นมาใช้บางงาน อืมศัพท์สะกิดอืม ศัพท์ไม่โอเค คือไม่โอเค ไม่โอเคท่ามกลางสาธารณชนแต่ว่าเป็นภาษาที่เขาบอกแล้วก็รู้กันว่าอันนี้ไม่ได้อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้แต่แต่จะไปโบกมืออย่างนี้มันมันจะมีศัพท์อันนึงของเขามันจะมีลักษณะเทคนิคคำพูดสายตาหรืออะไรอย่างเงี้ย มือสัญญาณมือสัญญาณตา อันนี้ก็ให้ไปดูนะคะอันนี้ให้ไปดูให้ไปเช็คนะคะ ซึ่ง ซึ่ง ค่อยว่าอ่ะ ค่อยไม่รู้แหละว่าเป็นอะไร ค่อยไม่ไม่ไปหาใส่ความใครหรอกแต่ว่าค่อยคิดว่าบทไม่น่าจะบอกว่าให้ทำพฤติกรรมแบบนั้นแบบนี้ได้ลงละเอียดลึกเพราะว่าบทที่มันจะบอกได้ก็คือมีแต่บทละครถ้าเทปอย่างเงี้ยคงไม่ได้ไปลึกถึงแบบมุมมุมมิติอะไรอย่างนั้นใช่ไหม อาจจะจะต้องเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาเฮ็ดกิริยาแบบนี้แบบนี้อย่างสินะคะอันนี้ก็ให้ท่านไปลองเช็คดูมาคำถาม คำถาม ถามนะคะ ห้าพฤติกรรมของ แอล แอล เค ห้าพฤติกรรมของ แอล แอล เค กับพฤติกรรมโลกเอียงพฤติกรรมเกาะเกี่ยวกับพฤติกรรมภาษา ถามนะคะ นัยยะ พฤติกรรมเหล่านี้ ขอถามเฉพาะซุ่มที่มีแฟนแล้วกันเนาะ พวกที่ไม่มีนี่ไม่ไม่ไม่กล้าถามเลยเนาะ ไม่ไม่อยากจะถาม พฤติกรรมเหล่านี้ เนี่ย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  ถาม พวกคุณเคยทำหรือเคยเห็น ใช่หรือไม่ นี่คำถามไงพวกคุณเคยทำหรือเคยเห็นใช่หรือไม่ถามเฉพาะบุคคลที่มีแฟนนะคะ บุคคลที่มีแฟนมีคู่ เอ่อมีคู่ เป็น เอ่อสามีภรรยาหรือที่มีพฤตินัยคล้ายๆนะคะแต่อันนี้คงคงไม่ได้คงไม่ได้ไม่ได้บอกว่าน้องเป็นอย่างเดียวอันนี้อย่าอย่าไปเทียบเคียงอย่างนั้นนะหมายความว่าถามคุณว่าแบบ พฤติกรรม แบบเนี้ย หรืออาจจะลึกกว่านี้ที่พวกคุณทำอันนี้ยังแบบ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นแบบยังบ่ทันได้ลึกปานใดแต่ถ้ามันมีลึกกว่านี้อีกอืม อันนั้นพฤติกรรมที่ใช้บ่อยๆเวลาที่ขับรถกับแฟนหรือไม่หรือแฟนขับรถกับคุณใช่หรือไม่นะคะ ขออนุญาตนะคะฝากถึงท่านที่ โอนแบงค์เทาเข้ามาทำบุญนะคะ พอดีว่าได้ของที่ระลึกจากหลวงพ่อจากหลวงหลวงปู่มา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  มาหนึ่งชิ้นขออนุญาตให้ให้ให้ท่านนั่นเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นฝากเงินมาทำบุญหลายแจ้งแล้วก็แสดงตัวกับ เจ้าของช่องนิดนึงนะคะเจ้าของช่องนิดนึงรู้สึกว่าจะเป็นพระ เอ่อพระผงว่านน้ำมันหรือเปล่าได้ได้มาซึ่งซึ่งจริงๆก็ก็ไม่ได้อยากได้อะไรเพราะว่าเราเสร็จสิ้นภารกิจในการทำบุญแล้วเนาะ แล้วก็ท่านอื่นๆ ที่เราสัญญาว่าจะส่งของขวัญไปให้เรารอของขวัญนะคะเรารอเดี๋ยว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 รอส่งของขวัญของที่ระลึกไปให้เดี๋ยวเดี๋ยวรอนิดนึงถ้าถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็จะหาเป็นเป็นอย่างอื่นไปให้นะคะแต่ว่าก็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 มี ก็ก็มีมีอยู่จัดแจงไว้อยู่นะคะเอ่อที่เราทักไปขอที่อยู่เราจะส่ง ของขวัญของที่ระลึกไปให้ท่านที่เป็นแบงค์เทารอบเมื่อกี้นะคะแบงค์เทารอบเมื่อกี้ที่ทำบุญงานศพ เอ่องานไม่ใช่งานศพงานเอ่อ งาน พระราชทานเพลิงของหลวงพ่อกรมแบงค์เทาเข้าธนาคารกรุงศรีนะคะ แบงค์เทาขอสลิปขอชื่อนามสกุลแล้วก็ขอที่อยู่ขอท่านแจ้งนะคะท่านเล่นไม่แจ้งไม่ได้นะคะขอความกรุณาบุญก็ก็ได้ก็แบ่งกันเอ่อก็ก็ก็อนุโมทนาอนุโมทนาสาธุกับท่านนะคะทุกๆท่านด้วยแล้วก็เอ่อเดี๋ยวเราจะแจ้งยอดแล้วก็จะมีคลิปที่ทำเพราะว่าสาเหตุที่ไม่ได้ไม่ได้เอาคลิปลงไม่ได้เอาอะไรไม่ค่อยได้เอาลงเพราะว่ากลับมาก็ไม่สบายเลยแล้วก็จะติดงานยุ่งงานที่พระธาตุยาคูที่เขาจะจัดเอ่อ เอ่อ เอ่อทะเลตุงวันมาฆบูชานะคะทะเลทุงทะเลทุงทะเลตุงอะเนาะตุงย่อยๆเขาก็จะจัดสิบวันซึ่งก็ต้องไปดูแลวิ่งเข้าวิ่งออกนะคะแล้วก็ช่วงนี้มีอบรมก็จะต้องทำหลักสูตรเป็นวิทยากร ซึ่งก็ต้องดูแลโครงการมันก็จะ เดือน เดือนที่แล้วหรือเดือนนี้ก็จะ ยาวหน่อยซึ่งก็ต้องขอขออภัยเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ให้อีกนะคะไม่ไม่ได้หนีไปไหนยังคิดถึงทุกคนขอบพระคุณทุกท่านที่ทักมานะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ทักมาขอบพระคุณทุกท่านที่ส่งข่าวซึ่งเราก็ได้เห็นแต่ก็ต้องขออภัยในไม่ไม่ไม่สบายอันนี้ก็ก็ก็กินยาแล้ว กินยาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะไป เอ่ออาบน้ำแล้วก็จะจะเข้านอนพักผ่อนซึ่งก็จะมาดึกแต่ก็มันมันเลื่อนหลายวันแล้วก็ต้องขออภัยนะคะขอบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะอย่าลืมคำอย่าลืมไปสังเกตพฤติกรรมแล้วก็อย่าลืมตอบคำถามให้ด้วยร่วมสนุกเข้ามาที่เม้นให้นะคะเข้ามาที่เม้นคิดถึงกันก็เม้นมีหยังก็ฝากมาได้เนาะก็ยังอยู่ยังไม่ได้ไปไหนซึ่งก็จะกลับมาเหมือนเดิมจะกลับมาเหมือนเดิมแต่ขอขอเวลาหน่อยเพราะว่าช่วงนี้กิจกรรมยุทธศาสตร์ลงก็จะต้องเตรียมหลายอย่างเบิ่งกันหนาหนาโส้มขึ้นมาทันทีเลย <laughs> เบิ่งตาลอยๆเนาะค่ะอ่ะวันนี้ก็คิดฮอดทุกท่านเด้อค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณหลายๆใส่คำว่าสบายดีบ๊ายบายสวัสดีค่ะ